สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Calliope เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสอง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเจ้ากลายเป็นทาสของมนุษย์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ริชาร์ดมาด็อก อาจารย์สอนวรรณกรรมที่เขียนหนังสือจนได้รับความโด่งดังไปทั่ว และหลังเลิกคลาสเรียน นอร่า นักเรียนคนโปรดของเขา เธอก็นำขวดโหลที่ใส่ก้อนสีดำบางอย่างมามอบให้ โดยขอแค่เพียงลายเซ็นจากเขาเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน และนอร่าก็ยังถามอีกว่าหนังสือเล่มต่อไปของคุณจะเขียนเกี่ยวกับอะไร ริชาร์ดนิ่งเงียบไปชั่วครู่ และบอกว่ามันเป็นความลับ ในคืนนั้นเขาเดินทางไปหาอีรัตมุดไฟนักเขียนผู้โด่งดังในวัย เก้าสิบ ปี และเหตุผลจริงๆที่ริชาร์ดมาที่นี่ก็เพื่อจะขอให้นักเขียนรุ่นพี่อย่างอีรัตช่วยชี้ทางให้กับเขา โดยมอบขวดโหลที่มีก้อนสีดำให้เป็นข้อแลกเปลี่ยน และสิ่งที่อยู่ภายในนั้นก็คือบีซัวที่นำออกมาจากท้องของหญิงสาวที่เป็นโรคลาพันเซลซินโดรมหรือเรียกว่าโรคชอบกินเส้นผมนั่นเอง คนโบราณมีความเชื่อว่าบีซัวมีอำนาจที่ลึกลับที่สามารถเปลี่ยนให้ยารักษาโรคกลายเป็นยาพิษและทำให้คนป่วยหายดี ซึ่งในตำนานพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่ก็สามารถรอดจากแผลติดเชื้อมาได้ ก็เพราะว่ามีก้อนบีซัวอยู่ในครอบครอง และหลังพูดจบอีรัตก็พาริชาร์ดลงไปที่ห้องใต้ดิน และได้พบกับหญิงสาวรูปงามคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ภายในนั้น เธอมีชื่อว่า Calliope และเป็นบุตรสาวคนที่เก้าของเทพเจ้าซุส Calliope นั้นสามารถบันดาลศิลปะและวิทยาการทุกด้าน ทั้งดนตรี นิยาย บทละคร และทุกสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ บัดนี้ข้าขอยก Calliope ให้อยู่ในการดูแลของริชาร์ดมาด็อกตลอดไป และหลังพูดจบ เธอก็แสดงท่าทีไม่พอใจออกมา ไหนท่านบอกว่าจะปล่อยข้าให้เป็นอิสระหลังจากที่ท่านได้ทุกอย่างแล้ว อีรัตตอบ อย่าไว้ใจนักเขียนแก่ๆอย่างข้าเลย และวิธีใช้งาน Calliope นั้นก็คือต้องสักการะและบูชาเธอเป็นอย่างดี แล้วเธอจะให้พรวิเศษแก่คุณ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมมักจะใช้กำลัง เพราะมันจะได้ผลลัพธ์ที่ทันใจกว่าริชาร์ดจึงได้พาเธอกลับมาที่บ้าน และขอพรให้เขามีไอเดียเขียนหนังสือเล่มใหม่ และสัญญาว่าจะปล่อยเธอให้เป็นอิสระในทันที แต่ Calliope ก็ปฏิเสธ เพราะอีรัตก็เคยพูดแบบนี้กับเธอเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วเช่นกัน ริชาร์ดเลยบอกว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น และยอมออกจากห้องไปแต่โดยดี จากนั้นเขาก็พยายามเขียนหนังสือเล่มใหม่ด้วยตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็คิดไม่ออกสักทีวันต่อมาริชาร์ดจึงเอาเสื้อผ้า เครื่องประดับและดอกไม้มาบูชา พร้อมกับถามว่าทำไมคุณถึงถูกอีรัตจับมา Calliope จึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อ หกสิบ ปีก่อน เธอลงมาที่ภูเขาเอริคอนเพื่อที่จะแช่น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ เธอจึงต้องวางม้วนกระดาษวิเศษของคู่กายเอาไว้ข้างน้ำพุ แต่โชคร้ายที่รัฐบังเอิญมาพบเข้า เขาได้อ่านมันและกล่าวว่าบัดนี้ Calliope จะเป็นทาสรับใช้ของข้าตลอดไป พร้อมกับเผากระดาษม้วนนั้นเพื่อผูกติดเธอกับเขาเข้าด้วยกันและไม่ว่าเธอจะหนีไปไกลสักเท่าไหร่พันธสัญญานั้นก็จะดึงเธอกลับมาที่เดิมเสมอและทางเดียวที่จะปล่อยเธอไปได้ก็คือต้องให้ผู้เป็นนายกล่าวคำว่าข้าขอปล่อยเจ้าไปริชาร์ดได้เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่าเขาได้รับเงินเขียนหนังสือล่วงหน้ามาเป็นเวลากว่าสองปีแล้วแต่เขากลับคิดอะไรไม่ออกและเขียนไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว Calliope จึงเสนอว่าข้าจะให้พรวิเศษถ้าเจ้ายอมปล่อยข้าไปก่อนแต่ริชาร์ดก็กลัวว่าจะถูกหักหลังเขาเลยไม่กล้าที่จะปล่อยเธอไปต่อมาในระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดว่าจะเขียนอะไรดีสายโทรศัพท์จากสำนักพิมพ์ก็โทรเข้ามาเนื่องจากริชาร์ดนั้นไม่ยอมส่งต้นฉบับมาให้ตีพิมพ์และทางรอดเดียวก็คือต้องส่งบทที่หนึ่งมาในวันพรุ่งนี้ไม่เช่นนั้นทางสำนักพิมพ์จะขอเงินทั้งหมดคืนและต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งนั่นก็บีบให้ริชาร์ดหวนคิดถึงคำพูดของอีรัตผมมักจะใช้กำลังเพราะมันจะได้ผลลัพธ์ที่ทันใจกว่าและตามมาด้วยเสียงเปิดประตูห้องที่ดังขึ้น ในเวลาต่อมาริชาร์ดก็สามารถเริ่มเขียนหนังสือได้ดั่งใจไอเดียที่แสนยอดเยี่ยมได้ผุดเข้ามาในหัวของเขาอย่างต่อเนื่องส่วน Calliope ที่เก็บความบอบช้ำอยู่ในใจเธอก็เริ่มวิงวอนต่อเทพเจ้าบนสวรรค์และขอให้ปลดปล่อยเธอออกไปจากวิบากกรรมนี้เสียทีทันใดนั้นแสงสว่างสีทองก็ส่องลงมาพร้อมกับเทพยากรทั้งสามองค์ที่ปรากฏตัวขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยเธอได้เนื่องจาก Calliope ถูกผูกติดกับมนุษย์ด้วยพิธีกรรมและเทพอย่างเราก็ไม่มีอำนาจที่จะแทรกแซงได้ยกเว้นมอร์เฟียสราชาแห่งความฝันที่จะสามารถเปลี่ยนจิตใจมนุษย์ในระหว่างที่พวกเขานอนหลับแต่ติดอยู่ตรงที่ว่ามอร์เฟียสและ Calliope นั้นเคยเป็นคู่รักกันในอดีตและทั้งสองคนก็เลิกลากันไม่ดีเท่าไหร่นักมันจึงทำให้เป็นเรื่องยากที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาสองปีต่อมาหนังสือของริชาร์ดก็ถูกตีพิมพ์ทำให้เขาได้รับชื่อเสียงและเงินทองอย่างมากมายแต่เหมือนว่าเขาจะหลงระเริงจนลืมไปว่าเคยให้สัญญากับใครเอาไว้ Calliope จึงได้แต่เฝ้ารออย่างสิ้นหวังไม่ต่างจากที่อีรัตเคยทำกับเธอเลยสักนิดสี่ปีต่อมาหนังสือของริชาร์ดก็กำลังจะถูกสร้างให้เป็นภาพยนตร์โดยเขาจะพา Calliope เดินทางข้ามประเทศด้วยเครื่องบินส่วนตัวจะได้ไม่มีปัญหากับการตรวจคนเข้าเมืองแต่เธอกลับไม่รู้สึกดีใจแม้แต่น้อยเพราะเธอต้องการแค่เพียงอิสรภาพเท่านั้น Calliope จึงฉวยโอกาสในตอนที่ริชาร์ดออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกเธอแอบย่องลงมาข้างล่างและเขียนชื่อมอร์เฟียสลงไปในกระดาษพร้อมกับขอร้องให้เขาช่วยปลดปล่อยเธอไปทันใดนั้นริชาร์ดก็ปรากฏตัวขึ้นและสามารถหยุดเธอเอาไว้ได้เขาบอกว่าคุณเป็นของผมเท่านั้นพร้อมกับเผากระดาษใบนั้นจนมอดไหม้โดยที่ไม่รู้เลยว่าควันไฟที่เกิดขึ้นได้ล่องลอยไปถึงราชาแห่งความฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาขณะที่ริชาร์ดกำลังถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่นักข่าวก็ถามว่าคุณรู้ไหมว่าอีรัตได้จากโลกนี้ไปแล้วเนื่องจากกินยาพิษเข้าไปซึ่งริชาร์ดก็รู้ดีว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับก้อนบีซัวที่เขานำมามอบให้อย่างแน่นอนแต่ริชาร์ดก็เลือกที่จะตอบว่าผมไม่รู้จักเขาและปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองมอร์เฟียสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ห้องของ Calliope และเขาก็ดูจะดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับเธออีกครั้งเพราะเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วทั้งคู่ได้มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนที่มีชื่อว่าออร์เฟียสและเมื่อออร์เฟียสเติบโตขึ้นเขาก็ลงไปตามหาคนรักในนรกและเป็นสาเหตุที่ออร์เฟียสต้องจากไปตลอดกาลและนั่นก็กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันไปนั่นเองแต่ถึงยังไงมอร์เฟียสก็รับปากว่าเขาจะช่วยเธอให้เป็นอิสระและจะทำมากกว่านั้นเพื่อลงโทษมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวต่อมาในความฝันของริชาร์ดมอร์เฟียสก็ได้เข้ามาหาเขาในนั้นและขอให้ปล่อย Calliope ไปซะเพราะเธอถูกขังมานานมากพอแล้วแต่ริชาร์ดก็ตอบอย่างเห็นแก่ตัวว่าถ้าไม่มีเธอเขาก็จะไม่มีแรงบันดาลใจมอร์เฟียสจึงบอกว่าถ้าต้องการแค่ไอเดียข้าจะเป็นคนให้เจ้าเองพร้อมกับให้เขาเห็นฝันร้ายที่สุดที่จะจินตนาการถึงได้ทำให้ในวันรุ่งขึ้นขณะที่ริชาร์ดมาสอนที่โรงเรียนอยู่ดีๆเขาก็แยกระหว่างความจริงและความฝันออกจากกันไม่ได้มอร์เฟียสได้ปรากฏตัวอยู่ทุกที่ที่สายตาของเขามองเห็นรวมทั้งไอเดียและแรงบันดาลใจก็ผุดเข้ามาในหัวอย่างต่อเนื่องนอร่าที่เป็นห่วงจึงรีบตามออกมาดูในทันทีและได้พบว่าริชาร์ดกำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ที่บันไดพร้อมกับพูดชื่อหนังสือทุกเล่มออกมาไม่ยอมหยุดนอร่าที่เห็นท่าไม่ดีเลยจะพาริชาร์ดไปส่งที่ห้องพยาบาลแต่เขาก็บอกว่าช่วยไปที่บ้านของผมและไล่ผู้หญิงที่ห้องใต้หลังคาออกไปผมขอปลดปล่อยเธอแต่ทว่าเมื่อนอร่ามาถึงที่นั่นเธอกลับไม่พบใครเลยสักคนและมีแค่เพียงหนังสือเล่มแรกของอีรัสที่ถูกวางทิ้งเอาไว้เพราะ Calliope ได้เป็นอิสระแล้วนั่นเองมอร์เฟียสจึงชักชวนให้เธอไปแก้แค้นริชาร์ดด้วยกันแต่เธอกลับตอบว่าเธอต้องการจะให้อภัยเพราะไม่ว่ายังไงเทพก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลมนุษย์กลับมาที่ริชาร์ดเขานั่งเหม่อลอยอยู่ที่ห้องพยาบาลและจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยสักนิดและไม่ว่าเขาจะพยายามนึกชื่อของ Calliope แต่ยิ่งนึกเท่าไหร่ก็ยิ่งจำไม่ได้รวมทั้งความสามารถในการเขียนหนังสือก็หายไปเหมือนกับในตอนที่เขายังไม่ได้รับพรวิเศษและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือ Calliope นั้นเป็นเทพที่ถูกจับมาทำพันธสัญญาโดยความจริงแล้วมนุษย์ควรที่จะบูชาและสักการะเพื่อให้เทพดลบันดาลในสิ่งที่ต้องการแต่ด้วยความโลภอีรัสก็ขังเธอเอาไว้และส่งต่อมาให้ริชาร์ดเพื่อแลกกับก้อนบีซัวที่เป็นของปลอมและไม่สามารถใช้ได้จริงสุดท้ายแล้วมอร์เฟียสราชาแห่งความฝันก็สามารถสะสางเรื่องทั้งหมดและปลดปล่อย Calliope ให้เป็นอิสระได้ในที่สุดหนังเรื่องนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด จากซีรีส์เรื่อง The Sandman และได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปดจุดหก คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ